บอกนะถ้าเกิดใครอยากให้ลูกแบบสูงนะคะ ให้กินตัวนี้ค่ะ มัน
เม็ดหนึ่งอะเท่ากับเหมือนดื่มนมน่ะ2 แก้วกว่า นะ อูรู้ด้วยอะเห็นไหมเป็นเด็กที่จะกินอะไรเนี่ยนะมี
เม็ดนึง อันนี้ของหนู
รู้ข้อมูลด้วยอันนี้ของน้องนิริน
นี่ของหนู เพราะว่าเวลา
แล้วมันกินง่ายมากมันเป็นรสแหละ
มันกินง่ายมันเป็นรสส้มแล้วแบบรสส้มปกติถ้าเกิดหนูก็มันขอพูดนะไม่ชอบกินรสส้มแต่อันนี้มันแบบออกคล้ายๆวานิลลานิดนึงอร่อย
มันเป็นออกวานิลานิดนึงอร่อยอันไหนโชว์สิ
สำหรับหนูนะ
เม็ดเป็นยังไงเม็ดเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้านิรินกินนิรินก็กินไปเลยค่ะ
แล้วก็ ของหนูกินเราจะกลืนน้ำก็ได้นะคะแต่ของหนูไม่ชอบกลืนน้ำเพราะมัน แบบไม่ค่อยกลืนแล้วก็บางเราอาจจะบีบใส่นมได้ไหม
ได้
แล้วเราก็
เด็กๆหนูก็บีบใส่นมแหละ
เคี้ยวแล้วก็กัดอย่างนี้เป็นแบบสูกัดได้เลยแล้วมันจะ อีตัวเม็ดอันนี้ค่ะ มันจะละลายออกไปเองมันจะเป็นน้ำแล้วมันก็เคี้ยวแล้วมันจะเป็นสุกัด
อ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากอันนี้เนี่ยนะซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเหมาะกับเด็กอันนี้กินได้ตั้งแต่ นิรินเริ่มทานตั้งแต่ตอนอายุ4 ขวบอันเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่กินตั้งแต่4 ขวบแล้วดูความสูงของนางตอนเนี้ย
ลืม มันมีอยู่
อ่ะยืนให้ดูอ่ะยืนให้ดู
อันนี้คือไม่ขย่งไม่อะไรเลย
อ่ะดูความสูงของนางนี่ดู แล้วนี่เสื้อตัวนี้คือเสื้อของหนิง
หนูไม่ได้กัดแต่หนู
ส่วนกางเกงตัวกับกางเกงตัวนี้คือน้องมุกดาซื้อมาให้หนิงแต่นิรินเอาไปใส่คือตอนนี้ใส่ด้วยกันได้หมดแล้ว
ไม่พี่หนูสูง มามีสูงเท่าไหร่นะ
มันมี160
หนู148